โอเค เฮียเริ่มเป็นคนแรก
เมนูแรกเป็นเมนูของเฮีย
เมนูแรกสำหรับเด็กหอนะฮะเราคิดว่าทำง่ายเราหาวัตถุดิบได้ไม่ยากมากครับแล้วมันน่าจะไม่ได้น่าจะเราสำหรับเราเคยทำกินเราว่ามันอร่อยข้าวผัด
นั่นคือ ครับผมข้าวผัด
โดยใช้ไมโครเวฟครับผม
ไมโครเวฟ
แล้วกินไง
ก็แกะชิ้นส่วนมาเอาน็อตใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดแล้วก็กิน
อ๋อโอเคข้าวผัดไมโครเวฟ
เอาน็อตใส่ด้วยเหรอ โอ้อย่างแรกเลยคือเราจะทำข้าวผัดเราต้องมีข้าวนี่นะครับ
ถ้าเกิดไม่มีข้าวนั่นจะเรียกว่าผัด
ผัดอย่างเดียว
ผัดอย่างเดียว
เพราะไม่มีคำว่าข้าวผัด
ไม่อยากทำแล้วอ่ะคนนี้
ตอนนี้ข้าวมันยังอุ่นๆอยู่งั้นผมรบกวนช่วยใส่ไมโครเวฟให้หน่อยครับส่วนวัตถุดิบต่อมาแครอทเอาจริงๆแครอทเนี่ยอยู่เด็กหอใช่ไหมตลาดก็ได้ซื้อตลาดหัวหนึ่งไม่กี่บาทนะครับแล้วก็เก็บไว้ทำได้หลายมื้อด้วยความจริงในมื้ออาหารควรจะมีผักบ้างอันนี้ผมก็แบบ พยายามใส่เข้าไป
จะทำในจานถ้วยแทน
ทีนี้ตอนนี้เราเอาข้าวไปเวฟมาใช่ไหมครับข้าวพอจะเริ่มอุ่นๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ
ครับ ตอกไข่
การตอกไข่ผมลืมอีกอย่างหนึ่งครับที่ต้องมีนั่นก็คือ
ตอก
น้ำมันตะกี้ถามว่าทำไมต้องทำให้ข้าวมันร้อนก่อนเพราะเราจะต้องเนี่ยครับพอมันเริ่มร้อนๆเนี่ยเราต้องออกมาคลุก
อ๋อเราไข่เข้าไปชะโลมแล้วก็ไปเข้าใหม่อ๋อ
กับน้ำมันแล้วก็เข้าไปอีกทีนึง ประมาณนี้ไม่ต้องให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแตกเป็นไข่เจียวมากอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยมีทรง
น่าจะกินไม่ได้
จะเละ
มีทรงว่าจะต้องทำใหม่อะไรประมาณนี้
อันนี้ดีเซลหรือ
เบนซิน
เบนซินครับ
เบนซิน
20แล้วต่อมาเราก็ต้องทำการ
คน
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
เฮ้ยแต่ดูน่าจะเหมือนอยู่นะ
เหมือนข้าวผัด
มันก็ผัด
เหมือนจะเละ <laughs> ต้องบอกนะครับว่าคิวกับเฮียเนี่ยเคยอยู่หอมาก่อนนะครับคือการอยู่หอเนี่ยทำอาหารเนี่ยเขาทำเก่งกันมากนะ
แน่นอน
แน่นอนต่อไปครับพอเราคลุกข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
ครับผม
เข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งรอบนี้ขอ2 นาทีครึ่ง
ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปปะเนี่ยที่เราใส่
เดี๋ยวใส่ครับผม แฮมนี่ใส่ได้ตามสะดวกเลยนะครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยไม่มีก็ไม่ใส่เป็นข้าวผัด
โอเค
อ้าว
จบสามเหลี่ยมทองคำแล้วเราข้าวมาได้เลยไหม
ออกมาได้เลยครับผม
และนี่คือข้าวที่เราอบไว้2 นาทีครึ่งครับที่เชฟบอก
โอ้ย
เปิดก็ดู ว้าว
มันเป็นไงบ้างอ่ะ
นี่
มันจะมีความเขอะๆของคราบไข่อยู่ครับ
คือไข่มันจะสุกไง
จับไว้นะ
ชิบหายแล้วข้าวติดข้าวมันแฉะครับ ขั้นตอนต่อไปเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมมาเราจะใส่ลงไปนะครับผักที่เราเตรียมมานะฮะตรงนี้
นี่
โบ๊ะลงไป
เริ่มแล้วเริ่มเหมือนกับ1 ช้อน โอ้โหยากเรียกใส่ยากเลย1 ช้อนโต๊ะหนึ่ง
ใส่ลงไปสักหน่อยครับผม
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ผมรู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อยเนาะ
สีมันอาจจะดูไม่เหมือนข้าวผัดไข่ทั่วไปไงเพราะเราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ถูกต้องครับปกติไปกินตามร้านอาหารนะครับทุกคนก็จะรู้ว่าเขาน่าจะใช้ข้าวขาวนะครับหอมมะลิ
ครับข้าวหอมมะลิข้าวอะไรก็ตาม
นะครับหรือเป็นข้าวที่เป็นข้าวซ้อมมือส่วน
โอเคครับ
กี่นาทีดีครับเชฟรอบนี้
2 นาทีครับผม
ทางบ้านนะครับที่ดูอยู่ทุกคนนะครับที่อยู่หอถ้าสมมติทำอะไรที่แบบเคยมีเมนูอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เนาะ
เขาเรียกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกักตัวไงเราออกไปไหนได้ไม่มากเราก็ซื้อของมาทำกินเองที่บ้านปลอดภัยกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ถูกนะครับผมดีกว่าเยอะนะ
นะครับ
2 hours later.
ได้แล้ว
โอเค
ครับผมมา
ครับมา
2 นาทีของเรา
ไหนดูสิ ว้าวเฮ้ยเฮ้ย
หน้าตามันเป็นยังไงมันแห้งไหม
เฮ้ยแนะนำนะดีแล้วเนี่ยไข่ตุ๋นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ถือว่ามันก็แบบว่าดูทรงแบบยังเป็นข้าวผัดอยู่นะ
ใช่ยังดูทรงเป็นข้าวผัดอยู่แต่จะบอกว่าตอนทำอะครับข้าวแช่ตู้เย็นก็ดีถึงกับข้าวที่มันแบบ
ร่วนๆมาแล้ว
ขั้นตอนไหนแล้ว
เข้าสู่ขั้นตอนการจัดจานนะฮะ
นะฮะการยิงเพราะเราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยมันเลยทำให้ดูออกคราวนี้การยิงข้าวพวกนี้มีประโยชน์นะ
ครับ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
เราต้องอัดข้าวให้แน่นถึงเวลาลงมามันจะได้เป็นก้อน
ใช่เราจะโปะใน3 2 1 ป้าย
เสร็จแล้วครับ
ยังพลิกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้เหรอ
อร่อยนี่ดู สะก่อนดูสะก่อนดูสะก่อนพริกไทย
โอ้ยนั่นยาท่าน้ำขาว
อย่าค่ะ
เติมรสชาติด้วยพริกไทยอีกสักหน่อยหนึ่งครับผม
แสบคอพอดี
หอม
เสร็จแล
หอม้
ว
เย้ ยอด
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับเชฟ
พี่ข้าวผัดอะไรดี
เราเรียกมันว่าข้าวผัด
ข้าวผัดเด็กหอไหม
ข้าวผัดไมโครเวฟ
ไมโครเวฟอะ
ข้าวผัดไมโครเวฟไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจานแรกของวันนี้เดี๋ยวเราไปดูจานที่2กันนะฮะ
โอเคครับผม
เชฟเคนใช่ไหมคนต่อไป
ครับผมเป็นเด็กใหม่ครับเพิ่งเข้าปีหนึ่งเฟชชี่ครับพี่ผมพร้อมจะอยู่หอแล้วครับพี่
เด็กใหม่
โอ้น้อง
โหน้อง
กินเบียร์กันไหมครับพี่
โอเค
มาแล้วครับพี่มาพี่ผมรอที่ร้านแล้วพี่เอากี่โปรดีพี่
เฮ้ยไอ้น้องน้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างเนี่ย
ได้นะครับพี่วันนี้นะครับผมจะทำพาสต้าเด็กหอให้นะครับพี่ของทุกชิ้นนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งแช่น้ำแข็งไส้กรอกเส้นพาสต้า
ว้าวว้าว
แล้วก็ชีส
ชีสครับผมอย่าชิด
ชีส
แล้วก็นมนะครับแล้วนมไร้ไขมันนมธรรมชาติ แล้วก็เกลือใครยังน่าจะมีแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยเริ่มอย่างแรกผมจะทำการต้มเส้นก่อนนะครับจะเป็นเส้นสปาเกตตี้ก็ได้หรือจะเป็นเขาเรียก
ครับ เป็นเพนเน่เป็นอะไรได้หมด
เพนเน่ก็ได้หมดเลยนะ
เพราะจริงๆจริงๆการต้มน้ำมันวิธีคล้ายๆการต้มเราต้มปกตินะเราแค่แบบใส่น้ำลงไปแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟใช่ไหม
ถูกแต่ที่ผมเลือกเส้นนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมคุ้นเคยกันตอนเด็กๆอยู่เพราะว่าเขากินบ่อย
โอ้โหตอนอยู่ฟรานซ์ใช่
ใช่ครับฟรานซ์ชน ตอนที่ผมอยู่
กินทุกวันเลย
ใช่เลยผมอยู่ทุกวันในการกินพาสต้า
ชอบจริงๆคนเล่นแล้วไปเรื่อย
ในการกินพาสต้านี่เราต้องตวงให้ดีเหนียวฟากคุณขิวไส้น้ำให้ผมน้อย
ได้เลยครับ
ไส้น้ำแล้วเข้าไมโครเวฟสัก5 นาทีดูว่ามันจะอุ่นไหมเดี๋ยวต่อไปผมทำการ
ว้าว ใส่น้ำนะจ๊ะ
หั่นนะครับผมนี่หั่นไส้กรอกที่มันเป็นวินวิน
เป็นวินวิน แว่นแว่น
อ่านได้เป็นวินวินวิน
วินวินมันคือลักษณะอะไรที่มันขาดวินไม่ใช่เหรอ
สอนกูที
โอเคครับคิว
วิธีการจับมีดนี้ผมบอกนะเผื่อคนไม่รู้จริงๆใครยังหลายคนรู้นะครับเวลาจับมีดเนี่ยเวลาเราหั่นนะเขาบอกให้เก็บนิ้วอย่างนี้นะ
ไม่จับมีดเขาเรียกว่าจับวัตถุดิบ
จับวัตถุดิบเวลา
มือนู้น
เวลาหั่นมันจะไม่โดนนิ้ว
เวลาหั่นเขาให้หั่นใส่สันมือใช่ไหม
ใช่โอ๊ย
อ้าวว้าว
ยงวางแกะกุ้ง
โอเคครับพี่
กุ้งต้องทำการล้างก่อน
เหลือ3 นาที 30ครับ
ครับต่อไปผมจะทำการ
ซอส
ซอสนะครับก็คืออันเนี้ยผมไม่รู้หรอกมันใช้อะไรก็สักประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะใส่ชีสนะครับผมลงไปผสมกับนม
กูชอบจริงๆเลยทำกับข้าวบ้านนี้เนี่ย
โอเค เดี๋ยวไป
มีไมโครเวฟอันเดียวรอแป๊บนึงครับเชฟ
เอาเกลือมาครับพริกไทยมา
เกลืออยู่นี่
ครับผมพริกไทยมา
เราจะทำการปรุงรส
ปรุงน้ำปรุงซอสเหรอ
เก่งนะเนี่ยหมอคนนี้
โอ้
เข้าไป
สปาเกตตี้พริกไทย
ไม่เป็นไรเราเติมมาตาส่วนได้ เราเติมมาตาส่วนได้เราแก้ได้หมด
โอ้ย
แก้ได้แก้ได้แก้ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมันอยู่ในการ control ผม
โอเคโอเคครับเชฟ
โอเคเลือทิ้ง เอาช่องมาคนหน่อย
ช้อนช้อนช้อน
เชฟไม่ทำอะไรเลย
ทุกคนอยากให้ดูนี่ซีรีส์ตอนเช้ามากอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ครับผมมาแล้ว
ใส่น้ำลงไปนิด
โอ้ย
โอ้
มันแรงกันเลย
แข็งไหมหรือนิ่ม
ฟันกูสั่นขนาดนี้
โอเคฮะจากการทดลองรอบแรกนะครับ5 นาทีเอาไม่อยู่
ทำการต้มเพิ่มอีกประมาณ2 นาทีนะครับ
2 hours later.
โอเคตอนนี้2 นาทีแล้วครับเรามาดูว่ามันสุกไหม
ก็โอเค ลอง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  ดีครับ
ของที่ออกมาจากไมโครเวฟต้องระวังดีๆนะครับ
มันร้อนมาก เรามาดูกันนะครับเพิ่มอีก2 นาทีว่าเส้นจะดีขึ้นไหม
มึงตัดภาพแบบ 2 hour later แล้วก็ในนี้หมดแล้วอ่ะที่มึงชิมจนกว่ามันจะนิ่มอ่ะ
แข็งยังไหม
อีกนิดนึง
3 hours later.
เอว
เย้เรียบร้อยแล้วจะสุกแล้วครับ
โอ้โหโอ้ยน่าจะสุกนะอันนี้มันดูแบบน้ำมันลดลงมาเยอะแล้ว
ลองดูนิ่มนิ่มนิ่มลงเยอะเลยได้เหรอ
โอเค
อันนี้2 นาที
และหลังจากนี้ครับก็จะเป็นการปรุงซอส
ใช่ครับผม
2 นาทีนะครับใส่ไปในไมโครเวฟดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เส้นเรียบร้อยแล้ว
6 months later.
ได้จาน
เฮ้ยดูหน้าตามันน่ากิน
เค็มครับเค็ม
พี่ดูด้วยครับ
อันนี้ก็ต้องเอาไปเวฟใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับเวฟครับนิดเดียว
30
30 วิ
ในตู้มีอะไรหยิบมาทำ
นี่
ตู้มีชีสอะไรก็ใส่ได้
นี่แล้วต่อไปผมต้องการ mix in รวมกัน อันนี้ไม่ต้องแต่งนะจริงเรื่องความเป็นอาหารมันคือศิลปะไม่ต้องแต่งจานทั้งนั้นเราแค่แบบมาแล้วมาคลุกเขาแล้วเดี๋ยวผมจะ
เราทำเองกินเอง
ใช่ถูก
ไม่จำเป็นต้องจัดจานให้สวย
ถูกต้อง
โอ้มันหนืดมากเลยนะเพราะด้วยความที่มันเป็นในเนี่ยแหละมันเป็นมอสซาเรลล่ากินได้ใช่ไหมวะ
มอสซาเรลล่า
ได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่
อืม
ได้อยู่
แปลว่า กูต้องแยกสสารออกจากกัน
ไม่แต่มันก็จะเป็นแบบ
มัน ก็จะหนึบๆอย่างนั้นนั่นแหละ
มา
เราเชื่อว่าเด็กหอทุกคน
ต้องมีนี่ครับผมอาริกาโน่นะครับ
เคยสั่งพิซซ่ามากินอะไรอย่างเงี้ยก็จะแถมมา
เก็บไว้
ไม่แถม
เฮ้ยดูพรีเมียมนะ ออริกาโน่แม่งโกช่วย
เย้ เมนูของวันพุธ
เสร็จแล้วนี่โชว์กล้องนี้
นี่ว้าวโอเค นี่ครับเรียบร้อยครับผมผ่านไปด้วยดี
โอเคตอนนี้เมนูที่2 ก็เสร็จไปแล้ว
เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นเมนูของคาวทั้งคู่ทั้งข้าวผัดแล้วก็ทั้งพาสต้าหรือมักกะโรนีก็ตาม
เพราะฉะนั้นเมนูสุดท้ายนะครับคิวจะทำของข้าวนั่นเอง
ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร ใช่พูดทำไมเกินทำไมทั้งนั้นของหวานสิ
โอ้
ผมจะทำเป็นเค้กโอวัลติน
เฮ้ย
เขาว่ากันว่าเป็นเค้กไมโครเวฟไงเขาบอกว่าสามารถทำได้จากไมโครเวฟ
เราฝากความหวังไว้ที่นายด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะทำการผสมลงใน โบนี้ก่อนสิ่งที่ต้องใช้นะครับมีแป้งนี่แป้งทำขนมอ่ะก็คือแป้งเค้ก
อ่าฮะ
ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดาหรือผงฟู
อ่าฮะ
แล้วก็โอวัลติน
เย่
แล้วก็นมครับส่วนอันนี้เอาไว้โรยหน้าเฉยอร่อยอร่อยอันนี้น้ำตาล
นม
ครับผม
ก่อนอื่นเลยเราต้องผสมพวกอะไรที่มันเป็นแป้งๆก่อนอย่างแป้งผงฟูแล้วก็โอวัลตินกับน้ำตาล
ครับผม แล้วก็น้ำเปล่าด้วย
ครับ
ให้ช่วยอะไรบอกนะเชฟ
คุณนี่ แกะ
โอเค
ครับผม
นั่นแพะครับ
อ๋อ
ขั้นตอนแรกครับใส่แป้งไปก่อน4ช้อนโต๊ะ
4 1ช้อนโต๊ะ
1
มันมีแต่ครับ
2 3
2 3
4โอเคครับ
แค่นี้ไม่ใช่แล้วนะครับผมเก็บให้
ครับผม
ระวังร่วงเลยนะครับ
แล้วก็ต่อไปเป็นโอวัลตินใส่โอวัลติน
ผงโอวัลตินครับ 2ช้อนโต๊ะ
ไม่ทำแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
อ๋อ
ไม่ท้อง่ายขนาดนั้นนะ
ไม่มีที่
ใส่
1ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะครับ
ก็คือจริงๆตามสูตรมันต้องใส่น้ำตาลด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นโอวัลตินแบบ 3 in 1
มันมีผง มันมีน้ำตาลมาอยู่แล้ว
มันมีน้ำตาลมาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่นะครับส่วนถ้าใครใช้แบบเป็นผงโอวัลตินธรรมดาเนี่ยที่มันไม่ใช่3 in 1 ก็ใส่น้ำตาลไปสักหน่อยเพิ่มความหวานนะครับ คนไปไอ้นมแล้วต่อไปเราจะทำการใส่ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดานั่นเอง อย่างนั้นแหละน้องอย่างนั้นแหละ2ช้อนใส่ลงไป
โอเค1ช้อน โอเคครับ
โอเคแล้วก็ใส่น้ำมันพืชครับ2ช้อนโต๊ะ
Got one
ครับผม
two
แล้วก็นมสดอีก4ช้อนโต๊ะ ใส่แบบล้นๆ
ฝาล้นฝาล้น
โอเคครับ
นี่
ฝาล้น
เราก็ทำการคลุกให้มันเข้ากันนะครับ
ทำเหมือนไอติมนี่เหรอไอติมสับ
ติมผัด
ทำให้ตัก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  กวักเลยกวัก
กวักมันใส่ลงไปในพิมพ์
อบกี่นาทีครับคิว
คลิปเขียนไว้แค่1นาทีเอง แต่จริงๆเราน่าจะต้องใช้เยอะหน่อยเพราะเราก้อนใหญ่โอเคกินได้
ยัง
วัตถุดิบเหลือทุกอย่าง
โอเคครับต่อไปเราจะทำการเข้าไมโครเวฟก่อนนะครับดูที่2นาที
ครับ
2นาทีแรกว่า
จริงๆตามสูตรเนี่ยมันคือแค่1นาที
แต่คิวทำสัดส่วนที่มัน double
สัดส่วน double เพราะเราหลายคนไงอันนั้นเขาทำแค่ถ้วยนิดเดียวเอง
2 hours later.
เปิดตัวพยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟู
ฟู
เฮ้ยฟู
ว่าฟูว่า
มันก็ฟูฟูแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยฟูอย่างเงี้ยฟูอ่ะหยิบออกมาหยิบออกมาให้ท่านผู้ชมดู
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟู
ไง
เฮ้ยน่ากินว่ะ
เดี๋ยวเราจะลอง test ว่ามันสุกไม่สุกโดยการใช้ส้อมจิ้มนะครับ แต่ผมว่าข้างในมันน่าจะเยิ้มๆอยู่แล้วเนี่ยสุกมันเด้งๆนี่ดูโอเคทำการโรย accessory ของเราไป
ใช่ครับผม
ก็คือ
แต่งหน้า
โอวัลตินเม็ดเละตรงแต่งหน้านี่แหละจริงๆแต่งหน้า
มีไอติมอะไรก็ได้
ใช่
จริงๆแล้วแต่คนชอบ
โอ้โห Sunday เมนูของจริงเลย
โอเคไปเอาไปอบอีกครั้งหน่อยให้มันเป็นแบบ
30 วิ
3 days later.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ย
ถ้าจริงๆถ้ามันเรียงเม็ดกว่านี้มันจะดูสวยนะแต่มันก็ถือว่าออกมาเป็นเค้กนะฮะโอเคครับของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นของหวานนะครับเพราะว่าเฮียเกนทำของคาวไปนะครับก็เลยทำเค้กมา
เดี๋ยวไปชิมกันดู
ลองไปชิมรสชาติกันดูว่า3จานของเราเป็นยังไงกับเมนูไมโครเวฟของพวกเรา3คน
โอเคครับผม
ครับไปดูกัน
ตุ้ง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 กันตั้ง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 
โอ้ยเหี้ยว่าทำอาหารเลอะเทอะแล้วหลังจากนั้นเลอะเทอะกว่า
นะฮะ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมนูไมโครเวฟของเราซึ่งอ่ะจานแรกของผมเป็นข้าวผัด
โอเคเป็นมักกะโรนีนะ
มันเป็น
เรียกว่าเป็นมักกะโรนีพาสต้า
ของคิว
ของผมเป็น
ขนมถ้วยฟู
โอเคเราจะเริ่มชิมคือปกติพอเป็นข้าวผัดอะ
มันต้องอยู่ในกระทะเนาะ
เวลาผัดกับกระทะเรากะได้เราแบบรู้แต่พอเป็นอย่างเงี้ยโหแอบ
พออันนี้เราไม่เห็นสีด้วยไงไม่เห็นข้างในว่าเป็นยังไงแล้วเราไม่ได้ผัดตอนที่มันกำลังร้อนอยู่ด้วยซ้ำ ไอ้หนุ่ม
กูกำลังจะทำเป็นแบบไอ้ Dairy Queen นะ
อ๋อ
ว่ามันน่าจะไม่ตก นี่ครับให้ดู texture ของมันนี่
นั่นแหละเดี๋ยวมาลองชิมดู
แต่เพิ่งนะคนละจอนเหมือนของดุงเลย
หนึ่ง
หยอกหยอกหยอก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไอ้ก็ข้าว
ไม่แย่
เฮ้ย
อร่อยเฮ้ยอร่อย
Sunday เมนูนั่งดูหนังเพลินๆก็หมดจานได้ผมเชื่อ
อร่อย
อาจจะเป็นเพราะมันคือแบบเป็นข้าวดำไงข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เลยดูแบบหน้าตาจะ <laughs> อาจจะดูเหมือนดุงๆ
น้ำพริกเทครัว
น้ำพริกเทครัวเฮ้ยมันก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ดิ
น้ำพริกเทครัวมันอยู่กับข้าวผัดได้มีโคตรอร่อยเลยเฮีย
แล้วข้าวผัด
น้ำข้าวผัดเป็นรองเลย
จานนี้โอเคเนาะ
เฮ้ยโอเคผ่าน
จานนี้
เอาไปลองทำกันได้
ทำกินได้ครับผมโอเคจานที่2ครับผม
โอ้โหแข็งเป๊กเลย
ดูความ
อ้าปากอ้าปาก
ดูความยืดของชีสซะก่อนเราอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผิดพลาดทางการใช้ชีสนิดนึงใช่ไหม
เออไส้กรอกดีว่ะ
ใช้ชีสผิดประเภทแต่
เฮ้ยเอาเส้นก่อนสิ
เอ้ยแต่จริงรสชาติมันโอเคนะ
ใช่
รสชาติเลย แต่ว่าอย่างเดียวคือแค่ชีสผิดประเภทแค่นั้นนะครับ
ใช่ครับมันก็เลยแบบจับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยมันไม่ได้ละลายเหมือนมันไม่ได้ละลายไปกับนม
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่กินได้อีกแล้วเหรอ
มันกูก็ไม่เคยลองนะเฮียแต่ก็ต้องลองดูว่ามันจะได้ไหม
พาสต้าเทครัวกลับเขาให้
มันก็ไปกันได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันพริกเนี่ยครัวมาได้จริงเลยว่ะ
อุ้ยบ้าอย่างเดียว
แต่ตัวน้ำซอสมันก็โอเคนะ
ถือว่าได้ไหมได้นะ
ได้นะได้นะแต่แค่
เราว่าแค่อย่างเดียวครับคือ
อาจจะเปลี่ยนเป็นพาร์เมซานเชดดาร์
เชดด้าอะไรพวกนี้ครับ
เพราะว่า
แล้วก็เอาอันเนี้ย top ไปข้างบน
ต้องบอกว่าตู้เย็นผมอ่ะมันมีแต่ตัวชีสตัวนี้ครับก็เลยเอามาใช้
เลยละ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าได้ชีสถูกประเภทอะเราว่าจานนี้แบบอร่อยเลยทุกอย่างมันมาดีมากแล้วครับ
แนะนำครับแนะนำลองทำดูครับ
ทำง่ายด้วยเนาะ
เยี่ยม
เทมาต่อไปเป็น
ว้าวไมโลโรงเรียน
เขาเรียกว่ากินคาวไม่กินหวาน
เราบอกก่อนเลยว่าเราไม่เคยลองทำขนมด้วยไมโครเวฟด้วยกันเองมาก่อนนะ
ไม่เคยอันนี้ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกครับ
น่ากินนะครับ
เฮ้ยเจาะลงไปเฮ้ย
สุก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  อร่อย
แสดงว่าถ้าใครใช้ที่อินวันอ่ะถ้าคนกินหวานนะผมแนะนำให้ใส่น้ำตาลเพิ่มไปหน่อยนึง
ใช่แต่เนี้ยผมว่า
มัน ออกจืด
แต่เคนน่ะไม่
ใช่
ใช่
เคนอย่างเงี้ยเคนไม่ถูกไม่โอเคนะไม่หวานมากกำลังโอเคถ้าเกิดหวานกันนี้มันจะ
ต้นมันใจเย็นอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินคือต้นๆอ่ะมันจะยังไม่รู้สึกว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะหวานวะ มันจะมันๆก่อนครับแล้วพอสักพักนึงเนี่ยมันถึงจะแบบหวานปลายอ่ะแล้วทีเนี้ยหวานเลย
ครับถ้าแถวแถวบ้านมีพวกแม็กแวลูอะไรพวกเนี้ยที่มันของเยอะๆอ่ะจริงๆถ้าใส่ choc chip อ่ะเข้าไปตอนที่อบอะครับมันจะอร่อยมาก
ใกล้ๆเนี่ย โคตรวิ่งพูดเลย
แต่เรามาหาไม่ได้ไม่มี
อันนี้มันเหนียวไปนิดนึงถ้ามันกระด้างกว่านี้
ใช่ใช่ แสดงว่าเมื่อกี้เราใส่แป้งเยอะเกินไป
ใช่อร่อย
ไม่เลย
ใช่ถือว่าสู้ฟันดีครับ
ทำได้จริงๆอันนี้
จริงๆถ้าทำใส่แก้วเล็กๆกินก็น่า
ใช่ครับ
จะโอเคครับกินคำสองคำก็หมดแล้ว
ตอนแรกเราจะแบบเฮ้ยมันจะกินตามได้บอกว่าอันเนี้ย confirm ตามได้ครับตามเลย
ตามได้ตามได้
คือต้องบอกก่อนว่าแบบที่หอเนี่ยคือมันมีแค่ไมโครเวฟแบบซึ่งมันอาจจะทำอะไรได้ไม่เยอะแต่แบบเฮ้ยมันออกมาได้อย่างนี้ผมว่าก็โอเคนะแล้วคนที่อยู่หอผมเชื่อว่าเอาไปปรับใช้กันได้แต่ละคนผมเชื่อว่าแต่ละคนมีแบบเมนูมีอะไรไม่
ตามได้ครับ ลองดู
ครับ
แบบเผื่อเบื่อแบบเผื่อแบบโทรสั่งอาหารแบบเบื่อแล้ว
เยอะแยะ เบื่อแล้วอ่ะ
ได้อยากทำกินเอง
ก็แบบ อะไรอย่างนี้
เพราะไอ้พวกวัตถุดิบที่เราเอามาทำนี่ก็คือหาได้รอบตัวคุณเลยนะจริงๆแล้ว
ใช่ครับผม ดีอ่ะที
work work นะ work นะ
่ทำออกมาวันนี้3คนแล้วมันรอดหมดเลยนะฮะ เฮ้ยชื่นชอบนะครับคลิปของพวกเราคชาบราเธอร์นะครับลองเอาไปทำตามกันได้นะฮะหรือแบบบางคนอาจจะแบบฉันมีไอเดียนี้ฉันอยากลองใส่อันนั้นอันนี้เพิ่ม
นะครับ คอมเมนต์กัน
ลองคอมเมนต์มาบอกได้ครับ
ทำได้บอกได้เลย
ครับผม
เผื่อเราจะเอาไปลองทำกินกันด้วยเหมือนกันครับ
ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กด subscribe ให้ช่องพวกเราคชาบราเธอร์ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะฮะส่วนวันนี้คชาบราเธอร์ในช่วงคชาเทครัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ